ก็รอของประมาณ 2-3 วันนิดนึงให้น้องรีดให้ฟรีแม่จ่ายค่าส่งเองหรือว่าแม่อยาก ให้ส่งฟรีไปเลยก็ได้แม่รีบเอาของเผื่อแบบแม่ไปเปิดไข่ก่อนแม่ก็เอาส่งฟรีได้เลยสำหรับลูกรีวิวอันนี้น้องฟ้า033ยีนรวมทรง แม่ตัวนี้หนูขายอยู่ 1,900
ว้าวแนบมาเลยพี่พลอย
เพลย์บอยมาเลยอ่ะแพร่มออกมาแล้วอ่ะหัวกระสอบ มันเป็นงานรวมทรงนะจะคนละรุ่นกับลิซ่าหนูขายอยู่ 1,900หนูขายอยู่ 1,900หนูเหลืออยู่2ลูกสุดท้ายลูกนี้ลูกหนึ่งเนาะลูกที่เปิดแล้วก็ลูกใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดอีกลูกหนึ่ง วันนี้2ลูกสุดท้ายหนูให้ส่งฟรีทั้ง2ลูกเลยให้ส่งฟรีหรือทั้ง2ลูกเลยแม่เอาไหมปกติค่าส่งมันจะอยู่ประมาณ300ลูกหนึ่งวันนี้ให้ส่งฟรีไปเลยลูกค้าจ่ายแค่ 1,900 จบรอรับของ
เฮบอยครับ
แม่เอาไหมเพลย์บอยค่ะเนี่ยหยิบขึ้นมาแม่มันเป็นงานค้าทรงใครที่เคยถามหางานยีนขากระดิ่งมีไหม ขายแบบคาวบอยขายคนเท่ขายแฟชั่นแม่ นะคะ เอาไหมวันนี้ 1,900 มีแค่2ลูกนะคะส่งฟรีให้2ลูกเลย2ลูกสุดท้ายค่ะส่งอันนี้ feel ทรง boy ๆเห็นไหมเอวสูงเอวสูง boy ๆเนี่ยค่ะกระดิ่งคนเท่ใส่สวยนะคะปกติถ้าเป็นทรงลิซ่าเขาจะเป็นทรงกระบอกเล็กเนาะแม่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือรวมทรงเลยนะคะมีขากระดิ่งมีกระบอกมีเดฟนะแม่ น่าเล่นนะ 1,900 อุ้ยแม่แป๊บหนึ่งมีติดไปตัวนะลูกนี้อันนี้ลูกรีวิวอ๋อแล้วสวยป๊อใจ ป๊อใจ และสวย80 100ได้เลยสบายสบายเดี๋ยวน้องให้รหัส CF ก้อนรีวิวนะแม่เอาก้อนรีวิวนะแล้วเดี๋ยวให้ก้อนใหม่อีกก้อนหนึ่งนะคะเนี่ยมีเอี้ยมติดไปด้วยลูกค้า 1,900 ส่งฟรีไปสองลูกสุดท้าย สองลูกสุดท้ายอันนี้มันแบบว่าหลุดไปนะแม่หลุดไปนะโอ้ยแต่เท่นะ feel แบบคาราบาวมากแก <laughs> นะทรงแบบแม่เห็นปะทรงมันสวยนะ ทรงสวยนะแล้วเอวอ่ะอันนี้อย่างนี้ประมาณ28 30น่ะ28 30แม่งานปักอย่างนี้เลยลูกค้าตัวนี้ไม่ใช่งานแบบเป้าขาดเกรด B นะแม่ไม่ใช่นะซิปเสียเป้าขาดไม่ใช่ตัวนี้แค่ว่าเป็นงานรวมทรงมาให้แล้วเอามาให้ถูกๆเลยลูกค้า นะคะน้องฟ้ารหัส GF ลูกรีวิวลูก
ลูกรีวิวต่อเต่า07ค่ะ
รีวิวต่อเต่า07ค่ะต่อเต่า07แม่ 1,900 ส่งฟรีให้ลูกรีวิวนะลูกรีวิว 1,900 ส่งฟรีให้40โลตกประมาณ 70-80 ตัวเนาะ40โลนะแม่ yellow ต่อเต่า07ค่ะลูกค้า 1,900 ส่งฟรีเอาไหมวันนี้เปิด905ไหมยังไม่ได้เปิดนะแม่ติดไว้ก่อนนะ <laughs> ติด 905 ไว้ก่อน แล้วก็มีกั๊กตกปลาหรือเดินป่าไหมคะพี่ภาวินีถ้าอยากได้กั๊กตกปลานะกั๊กตกปลามีรหัส 0011 ปะ น้องฟ้าเช็คให้พี่พลอยหน่อย 011 เราเปิดถ่ายคลิปไปยังเสื้อกั๊ก
ใช่ครับ
เปิดถ่ายคลิปไปแล้วใช่ไหม ใช่ใช่แล้วปรับสต็อกยัง
ยังครับยังครับ คิดว่าลูกนั้น คิดว่าพีดี
อ๋อยัง ของโกดแม่หนูมีกั๊กตกปลา ของญี่ปุ่นนะโกด45 โลใช่ไหมหรือ50 โล45 โล 6,000 กว่าบาท นะคะมี 6,500 ตัวนั้นจ้ะแม่ นี่โอ้ Burberry London England ไม่รู้ว่าของใครกันแน่ นะแม่โอ๊ยแต่ว่าดูป้ายข้างๆนะ ป้ายดูดีนะแม่ไปลุ้นเอาเด้อ
ไม่จัด
feel งานเกาหลีเลยว่ะ สวยนะเนี่ยแม่นะ สวยนะ Made in China นะ อุ๊ย ขอดูเนี่ยกระดุมปั๊ม Burberry นะ กระดุมปั๊ม Burberry นะแม่ 1,900 เอาไหม ส่งฟรีนะทั้งลูกรีวิวทั้งลูกใหม่เลยถ้าใครจะเอาก้อนใหม่ต่อ09นะคะวันนี้ก็ตั้งใจเอามาโลโลให้เนี่ยแม่เหลือถ้าไหนเหลือไม่เยอะนะแบบ โอ้ อยากเอา ออกเอาออกให้แต่ราคาพิเศษเลยนะคะ1,900วันนี้ให้ส่งฟรีนะคะ2ลูกถ้าใครจะเอาทั้ง2ลูกแม่ก็พิมพ์มาทั้ง2รหัสได้เลยเนี่ยทรง boy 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 แบบเอวสูง นะคะแต่งแถบข้างอย่างนี้แฟชั่นแม่ ยีนลิซ่าไม่พอขายมาเอารุ่นนี้ มาเอารุ่นนี้รวมทรงแบบถูกๆปกติลิซ่าลูก 2,900 เนาะลูก 2,900 อันนี้ ลูกค้า 1,900 ราคาแบบ ราคาน่าคบหามาก นะคะราคาน่าคบหามากย้ำอีกรอบตัวนี้รหัสอะไรนะ033มีแค่2ลูกนะ โปรส่งฟรีแค่ในไลฟ์นะแม่ย้ำนะ มาให้ราคาพวกนี้คือราคาในไลฟ์สดนะเราบอกไว้ก่อนถ้าหลังบ้านจะไม่ได้ปล่อยราคานี้อ๋อ <laughs> ถ้าหลังบ้านหนูไม่ได้ปล่อยโปรนี้อันนี้พิเศษหน้าไลฟ์พิเศษหน้าไลฟ์เอากันให้ทันเอากันให้ทันนะคะยีนรุ่นนี้นะรวมทรงแม่ขากระดิ่งขาเดฟนะคะ ขากระบอก บอกอันนี้อาจจะออกไปทางแบบกระบอกเล็กๆเนี่ยเนาะกระบอกเล็กงานเดฟเนาะแม่เนาะโอ้ถ้าออกทรงลิซ่าเยอะเนี่ยเดี๋ยวลิซ่าไม่ออกนะ <laughs> ถ้าออกทรงลิซ่าเยอะนะแม่เขาจะคัดไปเขาต้องคัดทรงลิซ่าไปลิซ่าหมดเขาจะขายราคาหนึ่งเลยลูกค้าอันนี้ 1,900 จบ ลูกค้าใครจะเอาพิมพ์มาเลยป07ป09 2รหัสนี้เลยแก๊ปค่ะ
ทรงสวยด้วย
ไม่ใช่งานเกรด B ย้ำอีกรอบนะแม่ไม่ใช่งานเกรด B แบบที่ว่าเป้าขาดเป้าเหลืองนะแล้วเอามาอัดกระสอบให้นะแม่อันนี้คือแบบว่า เอาง่ายๆโรงงานเขาบอกเลย มีแต่คนสั่งคัดลิซ่าเนาะมีแต่คนสั่งคัดลิซ่าพอเป็นพวกขาเดฟขาม้าขากระดิ่งนะคะยูเอาไหมให้ราคาพิเศษเลยเราก็เอามาจัดโปรให้ลูกค้าเอามาขายได้ในราคาที่ถูกนะแม่นะ ลูกละ1,900นะคะเนี่ยแล้วเหลืออยู่2ลูกสุดท้ายนะแม่ เหลืออยู่2ลูกสุดท้ายนะ ลูกแรกมีติดเสื้อนิดนึงมีติดเอี้ยมนิดนึงแต่ว่าเนื้อยีนสวยและเนื้อยีนใหม่ลูกค้ายีนสีเข้มยีนสีฟอกคะกันเลยนะคะเมื่อกี้งาน เด็กเปิดไม้งานเด็กวันนี้ งานเด็กยังไม่ได้เปิดนะแม่ มีติดเชิ้ตไปอีกหนึ่งตัวนะคะเนี่ยแม่ลองดูสภาพยีนได้เลยยีนเก่ายีนเหลืองมันเห็นชัดเลยแม่นะคะอันเนี้ยยีนคือแบบสวยยีนแฟชั่นนะคะ1,900ส่งฟรีแค่ในไลฟ์เด้อแค่ในไลฟ์ถ้ายังไม่มีใครเอาเดี๋ยวหนูผ่านจะไปต่อตัวถัดไปแล้วนะแม่นะวันนี้มาโละ วันนี้ตั้งใจมาโละให้ได้เยอะที่สุดที่เอามาที่เบิกมาวันนี้ นะคะเนี่ยขากระบอกกลางขาตรง นะคะขากระดิ่งมีคนมาถามหาขากระดิ่งล้วนด้วยนะกระดิ่งยกสอบเคยได้มาเนาะแม่เนาะงานเกาหลีงานแพนด้าปีนี้แทบไม่ได้มาเลย ทำเป็นเบอร์นี้มาให้ลูกค้า นี่ งานปักนะคะใครจะเอา1,900น้องส่งฟรีให้ลูกค้าส่งฟรีทั้งลูกนี้แล้วก็ลูกใหม่เลยนะแต่ให้ F กันได้แค่ในไลฟ์สดถ้าใครจะเอาลูกนี้ลูกที่โชว์เลยพิมพ์ต่อเต่า07นะคะหรือใครจะเอาลูกใหม่ต่อเต่า09นะแม่นะ
พิมพ์มาได้เลยครับ
อันนี้คือแบบว่า รัว ของน่าซื้อนะให้เลยในไลฟ์นี้ของน่าซื้อของน่าเล่นแม่ น่าซื้อน่าเล่นนะคะช่วงหน้าร้อนของไม่ค่อยมีนะยีนน้องป๊อตรันด้านหลังเลยดู M033 นะคะ 1,900 บาท ส่งฟรีให้แม่ นะคะใครอยากได้นี่พ่อค้าหล่อพ่อค้าถือแล้วสวยแล้วเกงนะเอาไปขายตัวละ69 79 89นะแม่ ได้ประมาณ 70-80 ตัวนี้40 โล นะคะ1,900ถูกมาก นะน้องฟ้าลองหารต้นทุนให้พี่พลอยหน่อย เท่าไหร่ต้นทุน จะตีสัก70 ตัวอ่ะเพราะว่าเนื้อยีนเขาไม่บางเลยนะเนื้อยีนเขาเนื้อดี ตีสัก70 ตัวเท่าไหร่นะ27 บาท แม่ ขายแบบไม่เอาอะไรตัวละ59ขายแบบเอาอะไรหน่อยก็ประมาณ80 บาท60 70 บาท80 บาท100แล้วแต่ตลาดแม่เลยนะ1,900เลิศเลิศนะ1,900น้องส่งฟรีให้รีบ F ก่อนลงไลฟ์ต่อเต่า07ต่อเต่า09